ใครที่เป่าลูกโป่งให้ใหญ่ที่สุดได้โดยที่ไม่ทำให้ลูกโป่งแตก คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะครับ
ทอง
เธอก่อนเลยลูกหมู
สวัสดีครับ พวกคุณสองคนชื่ออะไรกันบ้างล่ะครับ
ชื่อหยกค่ะ หยกที่แปลว่าอัญมณีอันล้ำค่านะคะ
อ๋อ ครับ แล้วคุณล่ะครับ
ชื่อลูกหมูค่ะ
อุ๊ย <laughs> ชื่อเหมือนมาจากบ้านนอกเลยเธอ ลูกหมู ลูกหมา ลูกกา ลูกไก่อะไรแบบเนี้ย
เอาล่ะเอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้ฉันจะคัดเลือกลูกสะใภ้จากผลในเกมต่างๆ ใครคะแนนเยอะที่สุดก็จะได้แต่งงานกับลูกชายของฉันที่เป็นถึงลูกเศรษฐี ปีเตอร์แจกอุปกรณ์ได้เลยลูก
ครับคุณแม่ นี่ครับ นี่ครับ
ลูกโป่งเหรอคะ
ใช่ครับ ใครที่เป่าลูกโป่งให้ใหญ่ที่สุดได้โดยที่ไม่ทำให้ลูกโป่งแตก คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เออแต่ว่าหยกกลัวลูกโป่งอะค่ะ
ถ้ากลัวก็แค่สละสิทธิ์ถอนตัวยังทันนะหนู
เอาก็เอาวะ เพื่อสามีรวย
ว่าไง
ไม่ถอนตัวค่ะหยกสู้ตายค่ะคุณแม่
พวกคุณมีเวลากันแค่1 นาทีในการเป่าลูกโป่งนะครับ ถ้าหมดเวลาลูกโป่งของใครใหญ่กว่า คนนั้นก็จะชนะครับ
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก30วินาทีแล้วนะ
ขืนเป็นแบบนี้เราแพ้แน่เลย
เหลืออีก15 วินาทีนะครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลูกโป่งแตกแล้วค่ะคุณแม่ เยนี่แพ้แล้วค่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเป่าให้มันแตก ไม่น่าโลภอยากให้มันใหญ่เลยนะเธอเนี่ย
เกมนี้คุณหยกเป็นผู้ชนะครับ
เสียใจด้วยนะเยลูกหมู
เอาล่ะ เกมต่อไปคือเกมปิดตาตีกล่อง ใครที่ตีโดนกล่องแล้วตกมาได้ก่อน คนนั้นคือผู้ชนะ
พร้อมกันไหมครับทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยครับ
ค่ะ
โอ๊ยเมื่อไหร่จะตีโดนเนี่ยหงุดหงิดแล้วนะ
คุณลูกหมูครับระวังออกนอกเส้นทางนะ หันกลับมาหน่อยครับ
ค่ะค่ะ
ตีโดนแล้วเย่ โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะ ไม่ได้สักคะแนนเลยน่าสงสารจริงๆ
เกมสุดท้ายนี้จะขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคน ใครมือดีได้ มือร้ายก็เสีย สาวๆ พร้อมกันหรือยัง
พร้อมค่ะคุณแม่
ค่ะ
งั้นก็เริ่มกันเลย เชิญหยิบได้คนละหนึ่งชิ้นเลยค่ะ
ได้รับสิทธิ์ นี่ฉันได้สิทธิ์เป็นไงล่ะ
แล้วของเธอล่ะ ลูกหมู
หนูก็ได้รับสิทธิ์เหมือนกันค่ะ
ว่าแต่สิทธิ์อะไรเหรอคะคุณแม่
ก็สิทธิ์ที่พวกเธอทั้งสองคน จะได้รับทองของฉันไปยังไงล่ะ
ทอง
ในเมื่อทั้งคู่มีสิทธิ์ เธอก็หยิบทองไปได้เลยนะ อยากได้เท่าไหร่เอาไปให้หมด ทองที่หยิบไปพวกเธอจะได้หลังจากที่เป็นลูกสะใภ้ฉันแล้ว
จริงเหรอคะคุณแม่
ก็ตามนั้นแหละ
คุณแม่ แต่เกมนี้เราไม่ได้คุยกันไว้นี่ครับ
เงียบเถอะนะปีเตอร์
เออ ก็ได้ครับ
เธอก่อนเลยลูกหมู
เออ คุณแม่คะ หนูว่าหนูไม่เอาดีกว่าค่ะ ทองของคุณแม่มีราคา จะให้หนูเอาไปหน้าตาเฉยได้ยังไงคะ
ไม่ได้ เธอต้องหยิบสักชิ้นหนึ่งอย่าชักช้า
ก็ได้ค่ะ งั้น หนูเอาเส้นนี้แล้วกันค่ะ
โง่จริงๆ มีตั้งเยอะแยะเลือกเส้นเท่าหนวดแมว
อ่ะ ต่อไปหนูหยกจ้ะ
ค่ะคุณแม่เฮ้ย อันนี้ก็สวย อันนั้นก็อยากได้เฮ้ย เอาอันไหนดี สวยทุกอันเลยเฮ้ย เอายังไงดีอะ ถ้างั้นหนูขอหมดเลยนะคะคุณแม่ โอ้ยเยอะแบบนี้จะเอากลับบ้านยังไงเนี่ย อุ้ยเข้ากับฉันทุกเส้นเลยอะ อันนี้ก็สวย อุ้ยเข้าไปหมดเลย
หยุด ฉันขอยุติเกมแค่นี้ พวกเธอสองคนตามไปรอฉันประกาศผลข้างบนด้วยนะ
คุณแม่คะ แล้วทองนี้ให้หยกแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่
ฉันรวมคะแนนและตัดสินเรียบร้อยแล้ว คนที่ได้เป็นสะใภ้ของฉัน ก็คือ
นี่ เธอไม่ต้องหวังหรอก คนที่ชนะและได้เป็นสะใภ้ที่นี่ คือฉันจ้ะ
คุณลูกหมูจะได้เป็นสะใภ้ของฉัน
หนูเหรอคะ เลือกหนูจริงๆเหรอคะ
จริงสิ คุณแม่ผมไม่โกหกหรอก เพราะท่านเกลียดคนโกหก
อะไรกันคะคุณแม่ ก็เห็นเห็นอยู่ว่าหยกชนะมาทุกเกม คุณแม่ลำเอียงเหรอคะหยกไม่ยอมนะ
อ๋อเหรอ เธอกล้าสาบานไหมล่ะ ว่าที่เธอชนะ เธอเล่นด้วยความบริสุทธิ์ใจ
เออ ค่ะหยกบริสุทธิ์ใจค่ะ คุณแม่นั่นแหละลำเอียง
ฉันไม่ได้ลำเอียงหรอก เพราะก่อนที่ฉันจะตัดสินใจ ฉันเปิดกล้องวงจรปิดดูแล้ว และเห็นการกระทำของเธอทุกอย่าง
เออ
แหมโกงทุกเกม
กล้องวงจรปิด ที่นี่มีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอคะ
มีสิ
รอบบ้านเลยด้วยครับ
คุณแม่คะ คุณปีเตอร์หยกไม่ได้ตั้งใจจะเล่นสกปรกนะคะหยกแค่อยากจะเป็นสะใภ้ของคุณแม่ เป็นคนที่คู่ควรกับคุณปีเตอร์หยกกลัวคุณแม่จะได้สะใภ้ที่ไม่คู่ควรแบบยายนี่นะคะ
นี่ฉันจะบอกอะไรให้ คนที่คู่ควรไม่ใช่ที่ฐานะร่ำรวยหรอกนะ เงินน่ะหาไม่ยาก ฉันมีเหลือเก็บใช้ไม่มีวันหมด แต่คนดีๆที่จะมาเป็นคู่ชีวิตลูกชายฉันนี่แหละ ที่มันหายาก
คุณแม่
เกมที่เล่นไปวันนี้ มันวัดกันได้หลายเรื่องนะจ๊ะ ทั้งความซื่อสัตย์ ความมีน้ำใจ และก็ความโลภ นี่ลูกหมู พร้อมจะมาเป็นสะใภ้ให้แม่ไหมจ๊ะ คนดีๆ ซื่อสัตย์อย่างหนู ตาปีเตอร์คงชอบ ใช่ไหมลูก
ครับคุณแม่
ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวจิตรชื่นฤทัยนะลูก
กลับก็ได้
หยุด ไปแต่ตัวทองของฉันไม่ต้อง
หลบไป ทดสอบอะไรก็ไม่รู้เสียเวลาชะมัดเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน